โอ้โห แม่ง fail แสกไอ้แย่ สองต่อสามเว้ยว้าว อืมใช้ได้ใช้ได้ไอ้โชคมึงเก่งขอบคุณครับ คุยกับใครวะเนี่ยกู
There you go.
รอ
Nice. We took the piss out of them.
อืมที่โปรดกูห้ามใครยุ่ง เงียบเกิน ไม่มีใครอยู่เลยวะ เนี่ยมาละ แม่งเงียบเกินไอ้แจ๊ เฮ้ย ขอ one shot ได้ปะ
Flashing over. Look away.
ยิงทีละนัดไปปืนเฮียนี่แม่งกระสุนน้อยอีก โอ้โหสุดยอดไอโชคมึงเก่ง
No, no, not not one v three, bro. Not one v three.
โอเคโอเค ไอ้เหี้ยพูดกระเสียงพ่อมึงอะ
Decoy.
เอ้ยกระสุนหมดโอ้โหเหลือของนัด โอ้โหไอ้เหี้ยคุณเลือดเหลือสอง และกระสุนเลือดเหลือสี่ โอ้โห one shot ไปไงล่ะ
Nice one, Green. You almost died.
Uh, we're really laying into them.
เก่งว่ะไอ้เหี้ยวันนี้มือขึ้นอีกคือ <coughs> เป็นไรของกูวะเนี่ย ติดยาเปล่าวะ
You're a champion.
เนาะ
Affirmative.
อ่ะรู้รู้รู้ไงรู้ไงกูแชมเปี้ยน
Oh no.
อ้าว skin ใครวะนะ
Deploying flashbang.
สวยอยู่นะ เลนเลดเลนเลด
Smoke. Area secure.
เกตเลด ไปบีชัวร์เลย
Share, share, share. Kobe, Kobe, dead.
ไอตัวเดียวเนี่ยมันหายไปไหนของมึงวะไอ้เหี้ยควายควายหลงฝูงเว้ยโมโมเฮ้ยเอาสัตว์ support
No one dies to Bob, okay? Let's go.
นี่ไม่ต้องพูดอะไรมากกูฆ่าแล้วเรียบร้อย รีเสิร์ชมา ปนปนปนชีชีซับว้าวว้าว skin skin หมาย ถึง skin
They're gonna wish they Roger that.
ไม่มีอะไร มาก ไม่ได้มองตูดเพื่อนจริงจริงจริงๆกูมองมึงเกย์ป่าวะ
Incendiary out.
แม่งโคตรเกย์เลย
Throwing smoke. Flashbang.
One more, one more. Uh, Team Liquid is high mid.
Seven H P, seven H P.
เฮ้ยไอ้สัตว์โอ้โหกูว่าเรียนเนี่ยกูว่าเฝ้าอยู่ตรงนั้นมองอยู่ตรงนั้นไอ้เหี้ยแม่งไหลตูดกูนี่ครับวันนี้เราจะไปดูเรียนกันครับนั่นแหละครับจบแล้วครับเร็วเกินไอ้อีกสองวินด้วยสองวินสองวินโอ้โหโอ้โหเสียงละ
Smoke.
แอบกูนินจา
Laying down smoke.
จงไม่เห็นกู
Grenade.
โอ้เสียง
B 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 B.
บีแต่กู้มาเอคนเดียว
Throwing flashbang.
เออเออเออไอสัตว์อยู่ตั้งเยอะไม่อ้อมหลังสักตัว What the fuck What the fuck?
Smoke.
อ้าว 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 งงดีครับ งงดีครับ อ้าว เงินหมด ไอ้ห่ากูมีอะไรบ้างเนี่ย
Roger.
แฮปปี้น่างง
Could be short, could be short.
อืม
I mid. Three mid, three mid, three mid.
เยอะเกิน มันเห็นกูเปล่าวะนี่ได้หนึ่งตัวไอ้สัตว์โปเตโต้โปเตโต้ไอ้มันฝรั่งมันฝรั่งทอดอุ้ยออฟไม่เก็บออฟด้วยว้าวอร่อย
Puttet upper belt, puttet upper belt.
อืมอ่ะหมดตูดแล้วเหลือร้อยเดียวตังค์หมด
Throwing fire.
อ้าวไอ้เหี้ยฝั่งนั้นออกเลยเว้ยรู้ไงรู้ยะถากรรม
Deploying flashbang.
Hard hybrid, bro. Talk to right side, right side. Yes, bro. Correct, bro. Correct.
ไม่มีใครเลย อ้าวไอ้เหี้ย กูตกใจนะล่ะ อ่ะ อ่ะถ้าใครชอบขอให้กดไลค์ชอบมากๆกดซับกดติดตามด้วย ไว้เจอกันใหม่นะครับ โคตรหนุกเลย สุดยอดนี่ผู้ใช้อาวุธฝึกหัด อ้าวไอ้สัตว์ด่ากูลืมมือใหม่นี่หว่าเกมเหี้ย อ้าวไอ้เหี้ยดาบพิเศษก็มา กูก็มี